พรุ่งนี้จะจ่ายกี่คนนะพี่เงินดิจิตอล
เข้าใจว่า3ล้านกว่าคนครับ อย่างที่ได้เรียนเนี่ยเนื่องจากระบบการโอนผ่านพร้อมเพย์เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของ pipeline มันจะไปได้วันละประมาณไม่เกิน4.5 ล้านนะครับก็เลยแบ่งเฟสตามเลขท้ายของบัตรประชาชน13หลักนะครับก็ กระบวนการในการเตรียมการทุกอย่างพร้อมสรรพหมดแล้วครับแล้วก็จะมีการ ทำเป็นพิธีกรรมที่นี่นะครับมีท่านนายกมาเป็นประธานนะครับเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับการโอนจริงๆเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะครับก็จะเริ่มดำเนินการทยอยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยการดำเนินการจะอยู่ในช่วงกลางคืนส่วนมากนะครับเพราะว่าจะไม่ไป กิน เขาเรียกอะไรกำลัง ความจุของเครื่องของเอกชนเขาอะนะครับของธนาคารของอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นการดำเนินการในช่วงกลางคืนเป็นหลักนะครับพรุ่งนี้เงินถึงมือแน่นอนนะครับในกลุ่มแรกก็คือ พี่น้องคนพิการแล้วก็กลุ่มคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข0นะครับแล้วก็ดำเนินการต่อตามที่เราได้กำหนดไว้ ขั้นตอนทุกอย่างพร้อมครับ
ในส่วนของการเช็คสิทธิ์ล่ะคะในวันนี้สามารถเช็คสิทธิ์ได้เลย
เนี่ย เช็คสิทธิ์ได้เลยครับมีช่องทางที่ได้เรียนไว้หนึ่งก็คือมีเว็บไซต์นะครับ ไม่มีในมือขอโทษนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือรัฐจ่ายนะครับรัฐจ่ายก็เป็นแอพพลิเคชันของกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งทุกคนสามารถเปิดได้อยู่แล้วรัฐจ่ายเนี่ยเป็นช่องทางกรมบัญชีกลางที่ ให้สำหรับประชาชนผู้รับสวัสดิการจากรัฐ ในหลายๆประเภทนะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเองก็ตามก็จะสามารถเข้าไปแล้วก็กดบัตรประชาชนแล้วก็เช็คได้ว่าท่านมีสิทธิ์อยู่ใน การเติมเงิน 10,000 บาทในรอบแรกนี้หรือไม่ ครับ
คาดว่าจะราบรื่นใช่ไหมคะวันแรก
ราบรื่นครับราบรื่นไม่มีอะไรครับเรื่องอื่นๆอยากอะไรไหม
นอกจากเติมเงิน10,000 บาทแล้วจะมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นอีกไหมฮะ
มีครับก็อย่างที่ได้เรียนเนี่ยการเดินหน้าในเฟสถัดไปนะครับเราก็คุยกันอยู่ เพื่อหาจุดที่เหมาะสมแต่ว่าต้องมาหารือกันให้ครบนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีหลายหลายโครงการนะครับเรื่องของ Digital Wallet เองเป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะพัฒนาทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับการที่จะต้องให้เงินถึงมือประชาชนโดยเร็วเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราก็คำนึงนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องการที่จะได้รับเงินไปผ่อนปรนผ่อนเบาในเรื่องของภาระค่าครองชีพ แล้วก็ต้องการที่จะ เป็นมีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นอกจากนั้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมนะครับเรื่องของการที่เราจะพัฒนาฝีมือแรงงานทั้ง reskill upskill ทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับซึ่งมีการเซ็นตั้งคณะกรรมการแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการประชุมกันเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะไป kick off แล้วก็มอบหมายหน่วยงานต่างๆไปคิดกันว่าจะ บรรลุกับ สิ่งที่ได้รับแนวนโยบายมาจากท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร
การประชุมจะมีวันไหนพี่ การประชุม
ไม่ตอบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนนัดครับ ครับเร็วๆนี้ครับวันนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกก็จะประชุมกันนะครับแต่พอดี ติดภารกิจกันหลายส่วนงานนะครับเนื่องด้วยเหตุการณ์เฉพาะหน้าเรื่องของน้ำท่วม นะครับก็เลยมีการเลื่อนไปก่อน ครับ
อย่าง
ครับ
อย่างท่าน รัฐมนตรีคะอย่างเฟส2อย่างเงี้ยเราอาจจะมีการแยกกลุ่มไหมคะ เราอาจจะมีประมาณแบบแยกกลุ่มเหมือนกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มอะไรที่มีความเร่งด่วนจำเป็นก่อนอย่างนี้ไหม
คิดว่าไม่มีแต่ถามว่ามัน limit หรือไม่เรายังสามารถคิดได้ เรายังสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่คิดว่ายังไม่ได้มีความคิดในส่วนนั้นเพราะว่าสิ่งที่เราต้องรอดูก็คือจำนวนทั้งหมด นะครับซึ่งเราจะเห็นในเร็ววันนะครับ สักเดือนเดือน2เดือนก็เห็นละว่าจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่ นะครับ อย่างการที่เรามีการลงทะเบียนมาแล้ว36ล้านรายอันนี้บอกข้อมูลคร่าวๆนะครับ ปรากฏว่าเป็นการซ้ำซ้อนกับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการและกลุ่มคนพิการเนี่ยถึง10ล้านนะครับ ก็แปลว่า36ล้านรายที่ลงทะเบียนทางแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้วเนี่ยได้สิทธิ์ไปแล้ว ก็10ล้านนะครับก็ ครับ
เฟส2จะได้ทันภายในปีนี้ไหม
ปีนี้น่าจะยากครับ ครับ
ติดอะไร
ติดเรื่องระบบครับ ติดเรื่องระบบเพราะว่าการพัฒนามันมีช่วงสะดุดติดขัดในการเปลี่ยนถ่ายจากรัฐบาลชุดหนึ่งมาอีกชุดหนึ่งนะครับมันมีเรื่องบางภารกิจที่เรา ไม่สามารถดำเนินการได้ในช่วงที่เป็นการรักษาการนะครับโดยความหมาย
นั่นหมาย
น่าจะเสร็จครับ
ไตรมาสแรกของปีหน้า
อย่าเอาคำอย่างนั้นเลยพอแล้วครั้งที่แล้วโดนทวงจนเหนื่อย <laughs> แต่รีบที่สุดครับเราก็รีบเรารู้ว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยคือการเร่งรัดในเรื่องนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็มีการเข้าครม.ในเรื่องของการ เดินหน้าการพักหนี้นะครับก็เป็นเฟสระยะที่2ระยะที่3เข้านะครับก็มีการอนุมัติไปนะครับเป็นการพักหนี้ต่อเนื่องจากที่ได้ทำมานะครับให้กับประชาชนกลุ่มที่ได้รับการพักหนี้แล้วใน ส่วนของลูกค้าธกส. ครับ
ตอนนี้ได้บริษัทผู้พัฒนาแอปพลิเคชันยังคะที่จะจ่ายตังค์
เขาเดินหน้าของเขาอยู่ครับผมไม่ได้มีกำกับดูแลก็ไม่ได้ไป ของนี้ไปคล้องแวะไม่ได้เป็นคนกำกับครับ
เงินที่จะใช้กระตุ้นเฟส2นี่คืออยู่ในงบกลาง68เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ 187,000 ล้าน ยังอยู่ครับ
รัฐมนตรีคะพักหนี้ธกสเนี่ยพักหนี้แล้วพักดอกด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับรัฐบาลจ่ายดอกให้ครับที่ดำเนินการ
ในช่วงเวลาที่พักหนี้
ครับ แล้วก็มีการพัฒนาอบรมในเรื่องของ ศักยภาพในการผลิตนะครับในเรื่องของผลผลิตต่างๆเราก็มีกลไกเสริมเข้าไปด้วยนะครับช่วงนี้ธนาคารของรัฐเนี่ยภาระเยอะนะครับแล้วเราก็ ต้องขอบพระคุณธนาคารของรัฐทุกๆแห่งไม่ว่าจะเป็นธกส.จะเป็นออมสินจะเป็นธอส.เพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมเนี่ยออกมาตรการออกมาช่วยเหลือจำนวนมากเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยอย่างธกส.เนี่ย พื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยนะครับเราเลื่อนการชำระหนี้ออกไป1ปี นะครับคือไม่ต้องมาเป็นภาระของประชาชนที่เขาโดนน้ำท่วมนะครับเรามีมาตรการระยะสั้น อย่างเช่นเรื่องของการออกสินเชื่อฉุกเฉินนะครับสำหรับการอุปโภคบริโภคเนี่ย 50,000 บาทปลอดดอก6เดือน นะครับในส่วนที่เป็นบ้านเรือนแน่นอนว่ารัฐบาลเราก็มีกลไกในการไปช่วยเหลือแล้วที่รับทราบไปแล้วนะครับบ้านเสียหายน้อยก็ 15,000 เสียหายกลางก็ 70,000 เสียหายมากไม่เกิน 230,000 นะครับแต่ธนาคารของรัฐเองอย่างเช่นธกส.เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับหลายธนาคารก็มีนะครับเรายังมีมาตรการเพิ่มเติมออกมาว่าสามารถที่จะเพิ่มวงเงินสินเชื่อให้กับประชาชนในระยะนี้เนี่ยซึ่ง ผ่อนปรนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 500,000 ครับธกส.ที่ 500,000 นะครับแล้วก็มีมาตรการของธนาคารอื่นอีกไปติดตามดูกันนะครับช่วงนี้เนี่ยผมไปเยี่ยมน้ำท่วมมาเมื่อวานไปที่จังหวัดหนองคายกับบึงกาฬนะครับเสาร์อาทิตย์นี้คงได้กลับบ้านเพราะว่าเป็นผู้ประสบภัย <laughs> นะครับก็จะกลับไปดูที่เชียงใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนขาดมือขาดเงินนะครับขาดสภาพคล่อง นะครับรัฐบาลพร้อมช่วยอย่างที่บอกธนาคารของรัฐเดินเข้ามาอย่าไปหาเงินกู้นอกระบบเราเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า เวลาขาดมือเนี่ยก็เข้าใจอย่างเงินขาดมือเนี่ยก็มีคนมาเสนอนะครับดอก20%บ้างดอกอะไรแพงๆบ้างเนี่ยนะครับบางทีก็จำเป็นนะครับแต่ว่าผมเรียนเลยว่ารัฐบาลพร้อมนะครับโดยเฉพาะธนาคารของรัฐทุกแห่งเราพร้อมให้การ ช่วยเหลือกับประชาชนก็ขอให้มาหาเรา ครับ
จะเยียวยาเพิ่มไหมครับจากเดิมที่เกณฑ์ไว้ 7,000 5,000 7,000 9,000 นะ
เป็นไปได้ครับแต่ว่ามันขึ้นกับหน่วยงานที่เป็นผู้ดำเนินการจะต้องชงเรื่องขึ้นมาซึ่งขณะนี้ทางกรมบัญชีกลางเองเนี่ยได้มีกระบวนการในการเดินหน้าการปรับเกณฑ์ในการช่วยเหลือทุกๆประเภทนะครับเราเองก็เป็น ผมเองก็เคยพูดในสภานะครับตอนที่เป็นสสเพราะว่าเราเห็นว่าการชดเชยเยียวยามันไม่เพียงพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีทางที่รัฐบาลจะไปแบกรับความเสียหายทั้งหมดได้ครบมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่เราก็อยากจะปรับเพิ่มให้แต่กลไกในการปรับเพิ่มเนี่ยสิ่งที่ดำเนินการตอนนี้กรมบัญชีกลางก็ทำเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นนะครับให้ทุกๆหน่วยงานเนี่ยส่งความเห็นเข้ามาว่ามันสะดุดติดขัดตรงไหนมันควรจะปรับเพิ่มอย่างไรมันจะต้องมีกลไกอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อรวบรวมความเห็นได้ครบแล้ว ก็จะมาพิจารณาเพื่อที่จะส่ง เข้าสู่กลไกในการปรับแก้ต่อไปแต่สิ่งที่ท่านนายกแพทองธารได้เรียนตั้งแต่วันแรกที่ท่านไปดูน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็คือ หากไปรอการปรับแก้เรื่องของเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยการช่วยเหลือก็จะล่าช้าก็ใช้เกณฑ์เดิมในการดำเนินการไปก่อนส่วนจะมีการปรับแก้ในเรื่องเกณฑ์นี้หรือไม่อย่างไรเราทำเป็นขั้นต่อไปเพราะว่ามันใช้เวลา ครับ ไป
ค่ะ
สวัสดีครับ เห็นไหมไม่มีใครสัมภาษณ์ก็ต้องมา
เด้อ
หาคนสัมภาษณ์ไม่ได้ไหม